วัยรุ่น All New X Series ครับวันนี้จัดให้ครับผมสีขาวไมล์หมื่นโลค่างวด แปดพันเก้าร้อย ครับสีเทาแลมโบไมล์ห้าหมื่นค่างวด เก้าพันหนึ่งร้อย ครับปียี่สิบสามกับปียี่สิบสองครับผมสิ่งที่แตกต่างก็คือสีนะฮะตัวนี้จะเป็นสีขาวส่วนคันนี้เป็นสีเทาแลมโบนะครับก็จะมีความแตกต่างแล้วแต่ความชอบของแต่ละบุคคลแล้วกันนะครับส่วนห้องเครื่องก็เดิมๆเหมือนกันทั้งคู่เลยนะครับแต่คันนี้ท่อเดิมสีเทาท่อแต่งเออนะครับระบบเบรก เอ บี เอส ครับล้อเดิมโรงงานแบบนี้ อ่ะนะครับแบบนี้เลย เลขไมล์คันนี้น่าจะอยู่ที่หมื่นโล อ่านะครับประมาณหมื่นโลนะครับ นี่นะครับหน้าจอก็เป็นระบบสัมผัสครับมีกล้องถอยเหมือนกัน นะครับความใหม่สังเกตจากอะไรครับนี่พลาสติกไม่ได้แกะนะครับแต่สภาพรถอาจจะไม่ค่อยเรียบร้อยต้องขออภัยเพราะว่ามันคือรถเข้าใหม่นะครับ รถเราเพิ่งซื้อเข้ามาแบบนี้อ่า นะครับน็อตแคปเดิมโรงงานครับไม่มีแกะไม่มีถอดนะจ๊ะ ล้อเดิมโรงงาน นะครับมาแบบนี้เลย โอ้โห นะครับ X Series สวยๆครับนะฮะ แคปประมาณนี้ครับอีกคันนึงครับนี่สีเทาแลมโบตัวนี้เลขไมล์ห้าหมื่นโลนะฮะ แคปเปิดได้เหมือนกันครับนะสภาพอาจจะไม่ค่อยโอเคต้องกราบขออภัยลูกค้าเป็นอย่างสูงด้วยนะครับ นี่ไมล์ห้าหมื่นสี่นะครับแต่คันนี้มันเนี่ยเขาเรียกว่าความใหม่ไม่เท่ากันใช่ไหมปีปีใหม่กว่านะ <laughs> แต่ว่าเลขไมล์เยอะกว่านะครับยี่สิบสองจุดยี่สิบสามนะครับเทาแลมโบ นะครับสีเทาแบบนี้ อ่า มาครับ มาดูแคปฝั่งนี้บ้างครับตัวนี้ เล่มคู่มือนะครับอยู่นะอ่านะครับแบบนี้เลยครับใครสนใจสองคันนี้ก็ติดต่อสอบถามทักแชทได้เลยครับนะหรือว่าทิ้งเบอร์โทรไว้ก็ได้นะจ่าเข้มจัดให้รับรถแน่นอนเก็บ